สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดรังสิตอีกแล้ว ปีใหม่อย่างนี้ เราก็ต้อง ชีวิตเราก็ต้องปังอย่างเดียว ไม่ได้มามูมากินขนมปัง กินขนมปังอย่างเดียวเลย วันนี้มาเจาะลึกร้านขนมปังอย่างเดียวเลย ชีวิตเราต้องปังดิ ปังปังปังนะ ไม่ใช่ปังปีนาศนะ เออ ชีวิตเราต้องปังดิ ไป เดี๋ยวไปหาขนมปัง กินแม่งทุกร้านวันนี้ อะไรที่แม่งเป็นขนมปัง กินหมด <laughs> ไม่รู้กินได้เท่าไหร่ แต่พยายามกินให้ได้หลายๆร้าน ไป ที่ชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ไลค์ Subscribe ด้วย ไป ขนมปัง ซึ่งแน่นอนมันมีอยู่ร้านหนึ่งร้านข้างหลังผมเนี่ย ที่ผมอยากกินมันมานานแล้ว ไอ้ร้านปังนุ่มนุ่ม 85 องศาเนี่ย เออผมเห็นที่ท่าน้ำนนท์มันก็มีนะ เนี่ยไอ้ปัง 85 องศา แต่ผมอยากกินมันมานานแล้ว มา ไม่รู้ผมมาตอนบ่ายบ่ายเกือบแก่ ไม่รู้เหลือไส้อะไรให้เรากินมั่งเดี๋ยวลองดูกัน มันจะมีก้อนเล็กกับก้อนใหญ่ กินก้อนเล็กก็พอเนาะ ก้อนเล็กเนาะ เดี๋ยวมันต้องมีอีกหลายเจ้า แวบแวบ มีแต่ก้อนใหญ่ใช่ไหม เดี๋ยวกันนะ มีไส้อะไรมั่งวะ หยองแฮม หมูหยองลูกเกดหยองแฮม หยองแฮม ชิ้นละ38 บาท 40 บาท เอาอะไรดีวะ หยองพริกเผา เอาหยองแฮมดีกว่ามั้ง ไปถามมาก่อนเท่าที่ดูนะ ตอนนี้มันมีสลัดทูน่า มันมีสลัดแฮม สลัดแฮม เฮ้ย เบคอนพริกเผา เฮ้ย เบคอนพริกเผาไม่เคยกินว่ะ เราลองดูด้วยกัน ไส้กรอกแฮม หมูแฮม งาดำแล้วก็ที่เหลือเป็นไส้หวานๆ มีชีสด้วยเหรอ มีแฮมชีสด้วยเหรอ แฮมชีสเอาไหม ลองไส้เดียวอะ กินไส้เดียวอะ เอา แฮมชีสดีกว่าเนาะ เอาแฮมชีสดีกว่า เดี๋ยวกันนะ เอาแฮมชีสอันเท่าไหร่ครับ เอาแฮมชีสครับ เอาแฮมชีสอันหนึ่ง
ไส้กรอกแฮมใช่ไหมคะเอาแค่หนึ่งเพราะว่าสั่ง
40เนาะ แล้วผมก็ได้มาแล้ว ไอ้ขนมปัง 85 องศาเนี่ย แฮมชีสไส้แฮมชีสอันละ40 บาท อันใหญ่นะ อันใหญ่ผมน่าจะกินได้ครึ่งเดียว <laughs> ในเมื่อเรามาสายขนมปังแล้วใช่ไหม หนึ่งในขนมปังที่เราต้องมีคือขนมปังหน้าหมูไป ร้านป้ายังไม่ปิดเว้ย ขนาดมาเกือบบ่ายสามยังไม่ปิด นี่ขนมปังหน้าหมูกล่องละ35 บาท เอาขนมปังหน้าหมูกล่องหนึ่งครับ แล้วเราก็ได้ขนมปังหน้าหมูเราก็นับเป็นขนมปังแล้วก็นับเป็นขนมปังนะ มา เดี๋ยวผมเจออีกร้านหนึ่งอยู่ข้างๆกับ ไอ้นี่ข้างๆกับขนมจีนร้านดังอ่ะ มันจะเป็นขนมปังอบใหม่ประมาณว่า3 กล่อง 100อ่ะ เราลองดูสักอย่างหนึ่ง จีนเจ้าดัง เราก็มีนี่เลยขนมปังนี่ตู้อบใหม่ๆเลย เดี๋ยวกันนะ ไข่มุกเบเกอรี่ ไข่มุกเบเกอรี่ ฮึบฮึบฮึบ ไส้กรอกอันนี้น่ากินเนาะ น่าจะเป็นไส้กรอกไก่ ฮึบ โอ้ยหมูหยองน้ำสลัดก็น่ากิน อันนี้ไส้อะไรครับ ไส้กรอกเหรอ เอานี้ดีกว่าอันนี้กล่องหนึ่งครับ และผมก็ได้มาแล้วอีกหนึ่งอย่างเป็นขนมปังไส้กรอกเมื่อกี้กำลังตัดสินใจอยู่ว่า จะเป็นขนมปัง เลยขนมปังหมูหยอง หน้ามายองเนสหรือยังไงดี ผมก็ตัดสินใจเป็น ขนมปังไส้กรอกอย่างนี้ดีกว่ามันเหมือนกับมันมีแบบว่าราดพิซซ่าราดซอสมายองเนสอะไรด้วยเราลองดูกันไส้กรอกไก่เราก็จะทนกินอันเดียวเพราะว่าผมว่าผมกินไม่หมดหรอกจริงๆพูดตรงๆกินไม่หมดหรอก มา เราเอาอะไรสักอย่างไหมล่ะ ผมเลงไว้แล้ว กินข้าวไม่กินหวานก็ใช่เรื่อง ขนมปัง สังขยา ไอ้ขนมปังที่นึ่งๆอ่ะแล้วก็จิ้มสังขยา เนี่ยตรงตลาดมีอยู่ และนี่ก็คือไมตรี น้ำเต้าหู้นมสด เพราะว่าเขามีขนมปังสังขยาด้วยเขามีน้ำเต้าหู้ปังโกเลยนะน้ำเต้าหู้งาดำมีเต้าหวยด้วย มีเต้าหวยน้ำขิงด้วย เว้ย หรือว่า เขามีเต้าหู้น้ำเต้าหู้อย่างเดียววะ เต้าหวยน้ำขิงเขาก็มี15 บาทนั่นไง หรือจะเอาไงดี นี่ขนมปังสังขยานี่แหละ ชุดหนึ่ง ผมเอาขนมปังสังขยาชุดหนึ่งครับ แล้วก็ได้มาแล้วขนมปังปังล้วนๆเลยปัง ปังล้วนๆ อันนี้เราก็นับเป็นขนมปังนะเพราะมันเป็นขนมปังหน้าหมู อันนี้ขนมปังไส้กรอก อันนี้ปัง85องศาปังปัง85องศานี่ขนมปังสังขยา วันนี้เต็มข้อ ผมขอกินอันนี้ไม่กี่ชิ้นพอนะอันนี้กินสักครึ่งเดียวพออันนี้กินชิ้นเดียวพอ ไอ้ไส้กรอกเนี่ยส่วนอันเนี้ย ซัดหมด เพราะว่ามันอร่อยมาก มาเดี๋ยวเราเริ่มจากไอ้นี่เลย ปังปังเนี่ยอยากกินมานานแล้วมาลองชิมกัน ชิ้นยังใหญ่ ครึ่งหน้า ลองกินสักครึ่งเดียวพอ ครึ่งเดียวพอนะ บิบิบิ โอ้โห แฮมเน้นๆนี่แฮม นี่แค่ ไม่ถึงครึ่งนะกินแค่นี้ก่อน นี่ ส่วนอันนี้ เก็บไว้ก่อน อันนี้เก็บไว้ก่อน ยังไม่กินเก็บไว้ก่อน ถ้ากินหมดอันนี้ก็คือไม่ต้องกินอย่างอื่นแล้ว นี่ ขนมปังแฮมชีส
เข้าใจไหมเข้าใจไหมนะคุณอะเข้าใจไหม
อันเนี้ยหัวหัวนะ
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้ว
ดู หัวนี่ แฮมลืมลืมแฮมลืมอ่ะ เนี่ย นี่ขนาดหัวหัวนะหัวหัวเนี่ย แฮมยังเยอะขนาดเนี้ยกลางๆไม่ต้องเป็นห่วง เต็มข้อแน่นอน ขนมปังบางและนุ่ม หอมเนยด้วย แถบชีสเขายังอร่อยด้วย นุ่มและอร่อยจริง เข้าใจแล้วทำไมคนซื้อเยอะ นุ่มและอร่อยจริง และไส้แฮมเนี่ยเป็นไส้มาตรฐานแล้วก็ เยอะด้วย ไส้เยอะด้วย แล้วชีสเขาใส่ไม่ได้เยอะ แต่กำลังดีก็เลยไม่เค็ม ไม่เค็มมาก ถือว่าเนี้ยอร่อยเลย มาต้องกิน มาจะหมดแล้ว นี่ขนาด ไม่ถึงครึ่งนะเนี่ยยังกินเหนื่อยเลยแล้วขนมปังเขาดีมากอร่อยมาก ขนมปังเขาจะบางๆนุ่มๆอ่ะ
เอาไอ้ช็อกโกแลตลูกเกดมีอยู่ใช่ไหม แล้วก็หมูยอลูกเกดใช่ไหมใช่ป่ะ มีใช่ไหม
แล้วมันเหมือนหอมชีสกับเนยอ่ะ อันนี้ดี อ่ะ เคี้ยวจนเมื่อยแล้วเหนื่อยเลย ถ้ากินหมดอันเนี่ยเหนื่อยแน่ ก็ตอนอื่น เอาละคดีต่อไปเรากินที่นี่หนึ่งชิ้น ขนมปังไส้กรอก หนึ่งชิ้นเท่านั้น <laughs> เพราะถ้า กินหมดก็คือ ขนมปังหน้าหมูเราอาจจะไม่ได้กินก็ได้ เฮ้ยร้านนี้ก็แพ็คกล่องดีนะกล่องแบบไม่ต้องเย็บอ่ะไม่ต้องแม็กอ่ะ นี่ขนมปังไส้กรอก มาเราลองชิมกัน ไส้กรอกก็เป็นไส้กรอกหนังกรอบนะ เป็นไส้กรอกหนังกรอบขนมปังก็เป็นขนมปังแบบขนมปังธรรมดาขนมปังปอนน่ะขนมปังปอนฟาร์มเฮาส์ที่เรากินกันน่ะ เนี่ย ไส้กรอกก็ไส้กรอกครึ่งอันผ่าครึ่ง แล้วข้างบนก็จะมีมายองเนสมีชีสมีมะเขือเทศซอสมะเขือเทศ มา ชิมเลย ไม่ใช่ชีส แต่เป็นมายองเนส ไส้กรอกคือไส้กรอกมาตรฐาน ขนมปังก็จะออกแบบ แห้งๆหน่อยแห้งๆ โดยรวมแล้วกล่องละ35 บาทถือว่าผ่านมาตรฐาน ขนมปังไส้กรอกโลก3ชิ้น35 บาทตกชิ้นละ10 กว่าบาท12 บาท นี่ ร้านนี้เขาขาย3กล่อง100นะ ร้านนี้เขาขาย3กล่อง100เขาอบใหม่ มีขนมปังหลากหลาย ยำโลก็อยากกิน แต่ว่ามันกินได้แค่นี้ไงเราก็ต้อง กินตามนี้แหละ ขนมปังร้านไอ้ร้านขนมปังไส้กรอกร้านเนี้ย ผมว่าดีนะ ผมว่าอารมณ์ของเขาแบบ เหมือนมันไม่ใช่มายองเนสราคาถูกอะ มันเป็นมายองเนสแบบคุณภาพอะมายองเนสเขามันมากเลยอร่อยว่ะ ผ่านถือว่าผ่านถ้าใครชอบกินขนมปังไส้กรอกสไตล์เนี้ย35 บาทถือว่าโอเค มาต่อไปตะลอยนี่ขนมปัง สังขยา ร้านไมตรี แล้วเขาก็มีนี่มาให้ด้วยนมสด ไว้ราดบนสังขยานี่ ไว้ราดบนสังขยา มา ลองชิมกัน ชิมสัก6 อันพอ นี่ขนมปัง เดี๋ยวผมขออนุญาตราดนมใส่สังขยาก่อน สังขยาราดนม มันคือนมนะ ราดแล้วเรียบร้อย มาลองชิมกัน นี่ขนมปังเขา นึ่งให้ใหม่ๆเลยนะเนี่ย จุ่มสังขยานม ว้าว คำแรกอาจจะทุลักทุเลหน่อย เพราะมันจะล้น มันจะล้นมันจะล้น นี่ ได้แล้ว ชิม สังขยาไม่ค่อยหวาน สังขยาไม่ค่อยหวานถ้าใครชอบแบบไม่หวานนะสังขยาร้านนี้ไม่ค่อยหวาน ร้านขนมปังเนี่ยขนมปังอ่ะ หอมใบเตยเขียวๆเนี่ย หอมใบเตยส่วนสังขยาเนี่ยจะไม่ค่อยหวาน แต่ว่ามันจะ กลิ่นใบเตยนั่งชัดชัดชัดเจนเลย สังขยาต้องช่ำๆหน่อย เพราะว่ามันไม่ค่อยหวานนี่ช่ำๆนี้ ช่ำๆก่อนเลย แต่อันนี้อร่อยขนมปังเนี่ยอร่อย สังขยาก็ดีไม่ค่อยหวานมาก ต้องจิ้มเยอะ แล้วพออารมณ์มันปะทะกับไอ้เนี่ย ปะทะกับนมที่มันอ่ะมันเข้ากันมันเข้ากันมันเข้ากันนะเข้ากันเป๊ะอ่ะ เฮ้ย ทำไมพอยิ่งกินมันยิ่งมันวะ <laughs> ยิ่งกินยิ่งอร่อยเว้ย ทำไมพอกิน กินไปแล้วมันหยุดลำบากวะ พอก่อนพอก่อนปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน <laughs> ปิดก่อนเพราะอะไร มันจะหยุดไม่ได้นะไอ้ขนมปังสังขยาเนี่ยมันจะหยุดไม่ได้เอานะ พอแล้วพอแล้ว เริ่มอิ่มแล้ว พอก่อน กินไป5 ชิ้น กินไป5 ชิ้น เริ่มอิ่ม <laughs> มาเด็กเกนี่ ขนมปังหน้าหมูตัวทีเด็ด เนี่ยตัวทีเด็ดเลย นี่ เฮ้ย เอาอีกแล้ว ให้ผักมา2 ชุดอีกแล้ว นี่ขนมปังหน้าหมู มา กินกันดีกว่า ผมกำลังจะบอกว่าหลักการกินขนมปังหน้าหมูร้านเนี้ย วันนี้เขาให้แตงกวามา2ชุดแล้วก็ใส่ทีละ ฝั่งละชุดเลย เนี่ย พอใส่ไอ้นี่ฝั่งละชุดใช่ไหมเดี๋ยวเราก็ราดน้ำอาจาดลงไป ให้น้ำอาจาดมันซึมเข้าไปในตัวขนมปัง แหม จีเนียสจริงๆอัจฉริยะ เพราะอะไรถึงทำอย่างนี้เหรอ แม่งเมื่อก่อนแม่งล้น คือราดแยกอะแม่งล้น นี่ เห็นรู้ทางแล้วรู้ทางแล้ว ใส่ทีละฝั่งสองฝั่งใส่สองฝั่งก็แล้วก็ ราดน้ำอาจารย์ลงไปอย่างละครึ่ง จีเนียสจริงๆแหม เดี๋ยวราดน้ำอาจารย์ก่อน มากินขนมปังน้ำหมู นี่ขนมปังน้ำหมู เดี๋ยวนี้ป้าพัฒนามีนี่จิ้มให้ ที่เด็ดของร้านป้าก็คือ อาจารย์ อาจารย์ร้านป้าในตัวทีเด็ดเลย ในราคา 11-12 ชิ้นเนี่ย 35 บาทพวกคุณคิดว่าไงถูกไหม ถูกไหมเท่าไหร่ อร่อยด้วย ขนมปังเนี่ยกรอบๆทอดและกรอบกรอบแบบทิ้งซื้อกลับบ้านได้อ่ะ ยังอร่อยเลยอ่ะ และตัวหมูหมักของป้าเนี่ย ที่สุด ดูหน้าก็รู้ใช่ไหมว่าอร่อย ไม่ต้องอิจฉา เอาละ EP นี้ของเราก็ พอแค่นี้แหละ EP เสิร์ฟความปัง โอเค ใครที่ชอบก็แชร์ไลค์ Subscribe ด้วยเจอกัน EP หน้า จะไปเที่ยวที่ไหนไปกินที่ไหนไปทำอะไรหรือจะว่าจะบ่นอะไร แล้วก็อย่าลืมไปดูหมากรุกกันด้วยโอเค เจอกัน EP หน้า EP นี้ ไปหาน้ำกินก่อน ไปละบ๊ายบาย